รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Bartercard ประเทศไทย ผู้นำแพลตฟอร์มการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการแบบไร้เงินสดอันดับหนึ่งของประเทศไทย แถลงข่าวผลการดำเนินงานครึ่งปีแรก พร้อมเปิดเผยแผนการดำเนินธุรกิจในอนาคต เตรียมเปิดตัว New Bartercard Mobile App ที่จะช่วยยกระดับการให้บริการแก่สมาชิก ให้ใช้งานได้สะดวกสบายยิ่งขึ้น เพิ่มโอกาสให้สมาชิกผู้ซื้อและผู้ขายเชื่อมโยงกันได้มากกว่าเดิม โดยจัดงานเทรดโชว์ครั้งที่ 76 ชวนสมาชิกมาออกบูธกว่า 180 ร้านค้า เป็นพื้นที่ให้สมาชิกได้ทำความรู้จักเพื่อสร้างพันธมิตรทางธุรกิจ และมีการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการผ่าน Bartercard Mobile Application
ผลประกอบการในครึ่งปีแรกของปีนี้นะคะ Bartercard เองได้มีโอกาสในการทำหน้าที่เป็นเครื่องมือที่ช่วยผู้ประกอบการที่เราดูแลอยู่ ในการลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มยอดขายเป็นยอดการแลกเปลี่ยนทั้งหมดกว่า 400 ล้านเทรดบาทเลยทีเดียว ต้อนรับสมาชิกใหม่ค่ะ เข้าร่วมธุรกิจกับ Bartercard กว่า 200 ธุรกิจในครึ่งปีแรกนี้เลยค่ะ เรายังคงมุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาบริการและก็เครื่องมือค่ะ เปิดตัวในต้นไตรมาสที่ 4 นี้คือ Bartercard Mobile App ตัวใหม่ สิ่งที่อยากจะฝากถึงผู้ประกอบการทุกท่านนะคะ เปิดใจรับเครื่องมือใหม่ๆเพื่อทำธุรกิจหมุนเวียนและเดินหน้าไปได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมรวดเร็วขึ้นกว่าเดิมดีกว่าค่ะ